สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยกับช่องหยก DrummerMusic นะครับ
วันนี้จะมาทำอะไรลูก
รีวิวแป้นสแนร์
รีวิวแป้น สแนร์ เหรอครับ
ครับ
สั่งแป้น สแนร์ มาใช่ไหมครับ สั่งจากที่ไหนมาครับ
Lazada ครับ
ใน Lazada ใช่ไหมครับ ทำไมเราช่วงนี้เราสั่งจาก Lazada บ่อยจังลูก
เพราะว่าเราเราต้องอยู่ในบ้านครับ เพราะว่า
อ๋อ
ข้างนอกมันเป็นโควิดนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวออกไปแล้วจะติด
อ๋อ เราเลยต้องสั่งจาก Lazada เลยใช่ไหมครับ
ครับ
อืม สั่งรัวเลยนะครับช่วงนี้
ใช่ครับ
<laughs> ครับผม เอาเรามาดูแป้น แป้นซ้อม สแนร์ ใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับลูก
เอ่อ
เท่าไหร่นะครับ
หกร้อยห้าบาทครับ
หกร้อยห้าบาทใช่ไหมครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ที่ดูทางช่องเราอยู่นะครับ สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ
ครับ
แต่ซื้อกับ Lazada นะครับ ไปดูเอาเองนะครับว่า <laughs> มันมีร้านเยอะนะครับ ให้ไปดูเอาเองนะครับ ตัวนี้ของเราที่สั่งมาเป็น เอ่อ หก
หกนิ้ว
หกนิ้วใช่ไหมครับ หกนิ้วราคาครับ
หกร้อย หกร้อย หกร้อยห้าบาทครับ
หกร้อยห้าบาท ใช่ไหมครับ หกร้อยห้าบาท ครับผม
ดี
โอเค ดู ดูการห่อของทางร้านมาครับ เป็นไงบ้างครับลูก โอเคไหมครับ
ดีครับ โอเค
อืม ไม่มีสภาพดีเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค การขนส่งเป็นยังไงบ้างครับ มีชำรุดเสียหายไหม
ไม่มีเลยครับ
ขอดูข้างหน้าหน่อย ข้างหน้าเป็นไง
ยังไม่ได้แกะออกดู
อืม โอเค สภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับผม เรามาดูข้างในกันเลยไหมลูก
ดูเลยครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันก่อน
ดูดูข้างในกันเลยไหม ครับผม นี่นะครับ แป้นซ้อม สแนร์ นะครับ สั่งมาให้
นี่นะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้
ซ้อมนะครับ ไหนดูข้างหน้ามันเป็นไงครับ ให้ ให้คนดูชัดๆนะครับ ให้
ลิโม่ครับ
อ๋อ ยี่ห้อลีโม่ด้วยครับ ตรงนี้ครับผม มาแล้วครับ สีสัน
นี่นะครับ ภายใน
สุดผมสวยงามมากเลยครับ
นี่ครับ มันเป็นโฟมนะครับ ตรงนี้ เป็นโฟม
ด้านหน้าล่ะครับ
เป็นหนังสีดำนะครับ ขอบสีแดง
ไหนให้ สีสันสวยงามมากเลยครับ
ครับ
แดงขอบสีแดงนะครับตัว
ครับ
ตัวแป้นนะครับ แป้นกลอง
สีดำ
สีดำนะครับ รีโม่นะครับ ตัวนี้ครับ
เดิม นี่นะครับ
วันนี้เรารีวิวกันตรงไหนลูกหน้าบ้านเลยใช่ไหม
หน้าบ้านเลยครับ
แบบบรรยากาศบ้านๆเลยไหมปูเสื่อรีวิวกันเลยนะครับ
ใช่ ก็จะมีของแถมมาให้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เรามาแกะดูเลย
มันเป็นของแถมนะครับ
อ๋อ เป็นที่ขัน ตรง อันนี้ครับ เหมือนเป็นประแจ
ไหนเป็นอะไรนะครับ
เป็นที่ขัน
ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
เนี่ยครับ ที่ขันหนัง
อ๋อที่ขันหนังเป็นเป็นตัวตัวตั้ง
ใช่ครับตัวตั้ง
ตัวตั้งหนังกอง
ประแจ
ประแจประแจตั้งหนังกองใช่ไหมครับ
ให้หนัง เนี่ยครับ
ครับงั้นเรามาลองมาลองทดสอบเสียงดูเลยไหมครับ
เทสเสียง
ตอนนี้เรา เรามี เรามีขาตั้ง
ขาตั้ง
เรามีขาตั้งของสแนร์ของกองชุดนะครับ ลองเทสเสียงดูครับ
ก็ค่อนข้างจะเล็กหน่อย เสียงก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลูกมันวางอย่างนี้แล้วครับลูกมันจะไม่หล่นเหรอครับ
ไม่ ไม่น่าจะหล่นแล้วครับ
มันจะมันจะไม่หล่นนะครับลูก
ไม่หล่นหรอก
ตัวนี้ตัวนี้มันดูแปลกๆไหมลูก
ดูเล็ก
โอเคเราเทสฟังเสียงกันดูเลยครับ เรายังไม่ได้ตั้งเสียงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตั้งความตึงหย่อนของมันนะครับเรายังไม่ได้ตั้งเสียงให้มันดีที่สุดนะครับแต่เสียงที่ออกมานั้นถือว่า
ดีเลยครับ
ใช้ได้เลยครับ กับราคาหกร้อยห้าบาทนะครับถือว่าใช้ได้เลยครับตัวนี้เราสามารถซื้อมา ฝึกซ้อมกันได้นะครับ
ไม่เอ็ดข้างบ้านนะครับ
แล้ว เสียงค่อนข้างจะจะเงียบเลยนะครับไม่รบรบกวน ข้างบ้านนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆให้พี่ดูนะครับ ขอบคุณครับ